สวัสดีครับ ผมชื่อนายสถิตชัยมงคลนะครับ เป็นเจ้าของร้านสายฟ้าแอร์อยู่ที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรครับ เรียนจบหลักสูตรที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานก็คือเรียนเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กเพื่อการพาณิชย์ครับ หลักสูตร สี่ เดือนนะครับ ฝึกงาน สอง เดือนครับ ก่อนเข้ามารู้จักสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานก็เข้าไปทำงานที่เป็นช่างไฟฟ้าโรงงานนะครับ อยู่อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับ มีพี่ชายครับ พี่ชายก็ตอนแรกว่าจะกลับมาทำงานที่บ้านนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับ พี่ชายก็ได้ยินประกาศทางหมู่บ้านนะครับ ทางพวกผู้ใหญ่บ้านนะครับ ว่ามีการฝึกอบรมนะครับ ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ เรื่องเครื่องปรับอากาศ ผมก็สนใจนะครับ เพราะว่าตอนนั้นอยากกลับบ้านแล้วก็อยากมีงานทำครับ หลังฝึกจบก็หาประสบการณ์ครับผม ตามร้านแอร์ทั่วๆไปนะครับ หาประสบการณ์อยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีครับผม เคยเคยฝึกอบรมนะครับ แล้วก็ทดสอบนะครับ สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ แล้วก็เครื่องปรับอากาศขนาดเล็กครับผม หลังจากทดสอบแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงาน ได้สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็กลับมาเปิดร้านนะครับ เปิดร้านที่อยู่ที่อำเภอพรานกระต่ายนะครับ แรกๆก็หาลูกค้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ กว่าจะมีลูกค้าได้ก็ใช้เวลาครับ ต้องใช้เวลาอยู่ที่ความซื่อสัตย์ขยันอดทนของเรานะครับ
ค่ะชื่อกัลยาฉิมพีนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญอดีตรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เหตุผลที่ใช้บริการของแดนเพราะว่าหนึ่งแดนเนี่ยเป็นคนที่มีความตั้งใจทำงาน เวลาทำงานนี่เขาทำจริง แล้วก็เขาทำด้วยประสิทธิภาพและประสิทธิผล แล้วมีมาตรฐานในการทำงาน สิ่งที่แดนได้ไปเรียนมาจากสถาบันที่เรียนมาเนี่ยก็ต้องขอชื่นชมคณะอาจารย์นะคะที่ช่วยสอนให้ให้คนคนหนึ่งได้มีอาชีพที่ที่มั่นคง แล้วก็ที่สำคัญสอนให้เขามีความรับผิดชอบต่ออาชีพ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย ให้เขารู้สึกว่าบริการตรงนี้เป็น service หลังขายเนี่ยยิ่งสำคัญมากๆเลย ก็ต้องขอฝากว่าถ้าถ้าอาจารย์เนี่ยสอนให้กับหนึ่งนิสิตที่หรือนักเรียนที่ไปเรียนแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยให้เขามีสำนึกตรงนี้เนี่ยฉันเชื่อว่าอาชีพตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำรายได้ให้กับคนที่ไปเรียน แล้วก็จะสร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันของอาจารย์ได้มากที่สุดเลยค่ะขอบพระคุณนะคะ
สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับกำแพงเพชรก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตครับที่รู้จักสำนักงานนะครับเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรครับก็เลยมาเรียนเพื่อที่จะประกอบอาชีพนะครับ ตอนแรกก็ไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้นะครับก็ทำไปเรื่อยนะครับมันศึกษาหาความรู้ ทั่วๆไปนะครับเพื่อที่จะมาพัฒนาร้านตัวเองนะครับใครที่อยากสนใจนะครับที่จะเข้ามา ทดสอบหรือว่าอบรม ตอนนี้มีหลายสาขานะครับเครื่องปรับอากาศช่างไฟฟ้าภายในอาคารซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เนาะคอมพิวเตอร์ หรือทดสอบไฟฟ้าภายในอาคารนะครับก็เรียนเชิญนะครับ เพราะว่ามันได้มากกว่าที่เราที่เราคิดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานกำแพงเพชรครับที่มอบโอกาสนะครับ ที่ทำให้มีทุกวันนี้นะครับที่เป็นเจ้าของกิจการได้ก็เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจาก สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานกำแพงเพชรครับผม